ขอโทษนะคะ หมดเวลาเยี่ยมแล้วค่ะ
เออคือขอโทษนะครับ เอ่อ คนไข้ที่ชื่อจิรันเนี่ยอยู่ห้องไหนล่ะครับ
ไม่มีคนไข้ชื่อจีรันนะคะ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ
เออปิ่นลูกเดี๋ยวพ่อจะย้ายจิไปที่รีสอร์ทนะหนูอยู่บ้านแล้วก็เอ่อดูแลตัวเองนะแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเจอที่นู่นลูก โอเค วายุเดี๋ยวนายไปกับรถพยาบาลแล้วเดี๋ยวฉันขับรถตามไป
ได้ครับ
เออจอดรถแล้วกำลังเดินขึ้นไป ไอ้จีรัน เฮียครับเจอไอ้จีรันแล้วครับ
ฮัลโหลครับคุณท่าน
ฮัลโหลวายุ เออตอนนี้มันมีรถตามมานะ
คุณละตาหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันเอางี้เดี๋ยวให้รถพยาบาลขับไปเลยเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวจัดการเอง
ได้ครับได้
วายุ เกิดอะไรขึ้น
มีคนขับรถตามเรามาครับ น่าจะเป็นคนของคุณละตา แต่ว่าพี่ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวสองจัดการให้
เฮียครับรถพยาบาลหายไปแล้วครับ
งั้นงั้นก็รีบตามไปสิวะ เร็ว อะไรวะ ที่ต้องเป็นรถพวกมันแน่ๆเลย แซงไปให้ได้ แซงมาดิวะ เร็วๆหน่อยดิ
เป็นไงบ้างครับคุณท่าน
ยุ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะช่วยจิให้ได้ช่วยจิให้ได้นะยุ
แล้วคุณท่านล่ะครับจะให้ผมทิ้งคุณท่านไปได้ยังไง
วายุฟังนะถ้าจีรันตายทุกอย่างจบทำตามที่บอกไปเลย
พี่ครับช่วยขับเร็วกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมครับ
พี่ครับขอไว้อีกหน่อยนะครับ
เบียดมันดิวะ เฮ้ยอย่าไปยอมดิวะ เบียดมันกลับไป เบียดมันให้ตกถนนให้ได้